สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับผมต้นบุญนะครับ วันนี้ผมจะมา บอกชื่อผลปีศาจและความสามารถของมันนะครับ
เอาน้ำหยอดแล้วก็ดึงขึ้นโอ้ยแล้วแต่มันจะทำไม่ต้องไปทำให้มัน
ในเรื่อง One Piece ep สอง นั่นเองนะครับ
เขาจะว่า ไม่ต้องไปทำให้มันหรอกมันจะทำเองเขาฟังเอง
โอเคนะครับ ผลอันแรกก็คือ
ถ้าลวดน้ำด้วย
ผลกิโล
อืม ถ้าแกออกมามาตีนี่
ผลกิโลนะครับ
ขยับมาใกล้ๆ
เอา
ลวดน้ำพวกผมทั้งหมด
มันก็คือผลกิโลนะครับ ความสามารถก็คือมันสามารถควบคุม
ลวดน้ำพวกผมทั้งหมดเลย อันนี้ของเขาก็เหมือนกัน
น้ำหนักกิโลของเราได้ ควบคุมให้เป็นศูนย์ก็ได้
ลวดน้ำผมทั้งนั้นแหละ
ควบคุมเป็นเท่าไหร่ก็ได้ครับ ซึ่งมันจะควบคุมเท่าไหร่ก็ได้นั่นแหละ ก็คือถ้าเราควบคุมเป็นสามล้านล่ะ สามล้านกิโล มันก็จะสามารถทุบลงมาได้ เราสามารถนั่งทับคนได้ ห้าพันกิโลสี่พันกิโล มันเป็นผล เออ มันเป็นผู้หญิงที่เป็นคนใช้อะครับ ผู้หญิงอะ
หลอกลูก
ในเรื่องวันพีซอะครับ เป็นคู่หูกับมิสเตอร์อะไรนะ น่าจะเป็นมิสเตอร์ไฟ นะครับ มันก็จะแบบสมมตินะ นี่นี่ก็คือคน
ลูก
แล้วก็
แต่ลูกอีปดนี่
ห้าล้านกิโล
เรียนเก่งนะแม่มันฝึกนะ
ตาย นะครับก็เบะ
ตัวตัวแม่มันนะฝึก
ก็แบบ โอ้โห
ฝึกเลย
แบนเลยครับ
ลบศูนย์ก็ติดศูนย์ติดรอ
ประมาณนี้ครับ แล้วก็ผลต่อไปนะครับ ผลที่สองก็คือ เอ่อผลเทียนนะครับ มันเป็นผลของมิสเตอร์ทรี
มันไม่เหมือนพ่อ
ในองค์
มันไม่เหมือน
องค์กรบาล็อกเวิร์กนะครับ
ทิ้ง เลย
ความสามารถของมันก็คือ
มันคือทิ้งคอนะเนาะ
มันมัน เป็นผลเทียนของอะไรนะ
รู้แล้ว
มิสเตอร์ทรีนะครับ ความสามารถของมันก็คือ ร่างของเราอ่ะจะเป็นเทียนนะครับ
เรียนเก่งมันกี่ขั้น
ทั้งตัวเลยมันจะสามารถ ปล่อยเทียนออกมาได้ครับ ทำเป็นรูปร่างอะไรก็ได้ครับ แบบ
อืม
แบบ มันสุดยอดมากอะเทียนเวลามันแข็งแล้วมันจะล็อกไว้ใช่ไหมครับ มันสามารถล็อกคนไว้ได้
เคยเป็นหัวหน้าแล้ว
ก็ประมาณนี้แหละครับ มัน ก็ปล่อยเทียนนะครับสุดมันสุดยอดมากอะ นี่แบบเช่นอย่างนี้นะ นั่งงงแบบนี้
จริง
ทำมือแบบนี้
เขา มาโรงเรียนเราก็จำได้แล้วมันขาด
ก็ปล่อยเทียนออกมา
รู้ทั้งเลย
มันก็จะแบบ
มันไม่มีคนพาทำ
มันเป็นทั้งอันเลยอะ
มันนะ
มันสุดยอดมากเลยแม่
ครับ
แล้วก็ผลอันดับที่สามนะครับ วันนี้ผมจะเล่าทั้งหมดห้าผลนะครับ ผลอันดับที่สามก็คือ ไอผลไหนนะ
วันศุกร์วันศุกร์นะ
ผลทรายแล้วกันนะครับ มันเป็นผลของมิสเตอร์ซีโร่หรือว่าคอกเคอร์ไดที่ลูฟี่ไปกำจัดนะครับ
วันพฤหัสนะ เจมมึงถึงมาโรงเรียนโรงเรียนวันศุกร์ มาเรียนถึงวันศุกร์เลย
เป็นผู้ใช้ผลทราย มันเป็นผลสายโลเกียนะครับ
มาครับ โอ้กูเสียมึงดอก
ส่วนเออผลเทียนผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ขาดแล้ววะนะ
นะครับ
อืมวันศุกร์วันศุกร์ขาด
กับไอ ไอผลกิโลมัน
ได้หยุดสามมื้อเขาจะสั่ง
เป็นผล ไม่ใช่ผลสายโลเกียนะครับ แต่เป็นผลสายอะไรก็ไม่รู้ นะครับ แต่ผลทรายเป็นผลสายโลเกีย
วันใดอัน
เนี่ย
เดือนใด
นี่นะครับ ผลทราย
เดือนใดน้ำมากนี่
เป็นมนุษย์ทรายครับ
ขาดเป็น
ยิงยิงก็ไม่เข้า
เป็นอาทิตย์
ก็คือต่อยก็ไม่เข้าครับ เพราะมันจะกลายเป็นทราย มันต่อยก็ไม่เข้า ละลายตัวเป็นทราย
น้ำมากอะ
วิธี ลูฟี่ที่เป็นพระเอกของเราผู้ใช้ผลโกหมูโกหมูก็เลยต้องสู้ครับ
น้ำมาก
เออคอกโคได หรือว่ามิสเตอร์ซีโร่นะครับ ด้วยน้ำเอาตัวมันเอาน้ำมาราดตัวเอง
ขอ ขอเปลี่ยนมุม ขอเปลี่ยนมุมกล้องได้ไหมอ่ะ
ได้ได้ครับ
จะไปไหนอย่าเพิ่ง น่าจะถ่ายไปทางนี้
เออ
<laughs>
ฮึมฮึม
ต่อ
โอเคนะครับก็คือ ลูฟี่นะครับเอาน้ำลูฟี่ก็จะบอกว่าตัวเองมันร่างน้ำนะ ก็ได้สามารถต่อยคอกโคไดเข้าครับ ก็แบบ
ไว้บ้าน
อัดยับเลยครับ เออก็เดี๋ยวแป๊บนึงบอกพลังก่อน พลังของผล ทรายนะครับก็คือ
มาได้พนักงาน
สามารถปล่อยทรายได้ครับ พลังแรกก็คือ ทำแบบนี้ครับ
เก่งบ่ได้
มันก็จะแบบมีพื้นทราย พุ่งออกมานะครับ มันจะพุ่งมาปึ๊บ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 ทำให้กระเด็นแบบนี้เลย แบบนี้ เลยครับ skill ที่สองนะครับ มันก็สามารถแบบนี้ได้ครับ
ตอนนี้สี่นาทียี่สิบวิให้เวลาอีกยี่สิบวิ
เอาไม่ได้
มันยาวเกิน
ต้องเอาเอาหกนาที
เออ
นี่นะครับ ก็สามารถปล่อยทรายได้ครับ ลงพื้นอีกครั้งหนึ่ง มันจะไหลไปตรงเป้าหมายที่เราต้องการนะครับ แล้วก็จะมีทรายวงกลมพุดขึ้นมาแล้วก็ลากตัวเราขึ้นไปบนฟ้าแล้วมันก็จะระเบิดครับ ปุ่มตาย
โอ้ตัวเขาเป็นที่ว่านะมาเด้อ
นะครับ skill อันนี้ ผมก็จำ skill ไม่ค่อยได้นะครับ
อาจารย์ดอกเนาะ
skill อันนี้สามารถแบบนี้ได้ครับ แบบไหนนะ
ตกตกคนเรามันกินเราแล้วเจ้า
นี่ปล่อยทรายได้ครับ ทรายมันก็จะดูดเราลงไปในนั้นเลยครับ เท่าที่ผมจำได้นะ แล้วก็พลังต่อไปก็คือดูดน้ำ มันสามารถดูดน้ำได้ออกมาจากตัวเราหรือว่าดูดเลือดนั่นเลยครับทำให้ตัวเราแห้งแล้ง แล้วก็พลังสุดท้ายครับก็คือสามารถเฮ้ยยังไม่สุดท้ายยังไม่ท้ายสุด
ตอนนี้ห้านาทียี่สิบวิเหลืออีกนาทีเดียว
ก็คือมันสามารถทำให้ พื้นที่ มันทำให้พื้นที่แบบแห้งแล้งมากเลยครับ แบบเนี้ย
จำได้มันบ่
แห้งแล้งโอ้แห้งแล้งแห้งแล้งกว่านี้อีกครับ โอเค
งานผีมา
นะครับ skill สุดท้ายของจริง
อยู่ร้าน
มันสามารถบินได้
เขาจะปิดร้าน
ครึ่งตัวจะกลายเป็นทรายครับ
โอ้มันกันเขาก็นั้นอยู่นะ
นี่ มันสามารถบินได้แบบนี้ครับ
สร้าง
และก็ผลสุดท้ายครับ ก็คือผล smoke
บ้านโคก
เดี๋ยวแม่ต้องขอเพิ่มอีกเจ็ดนาที ผล smoke ผลนี้นะครับ มันเป็นผลควัน
วันมาแถวได้เมีย
เป็น ผลของพลเอกสโมเกอร์
มันโยนลง
นั่นเองนะครับ ที่ไล่ตามจำ ไล่ตามมังกี้ดีลูฟี่นะครับ ผมจะมาบอกพลังของมันกันนะครับ
ฟังสอน
พลังแรกของมันนะครับ มันสามารถ ปล่อยควันออกมาได้ครับ หรือว่าปล่อยหมัดเป็นควันแบบนี้ได้
ติดมีหมู
นะครับ แล้วมันสามารถปล่อยควันไปจับคนได้ด้วยครับ แล้วก็สามารถปล่อยควันไปต่อยคน บินได้ด้วยครับ บินเป็นควันครับ
ไหนต้องไปตีกันไหม
แล้วก็สร้างควันแบบ ควันแบบนี้ เนี่ยเนี่ยครับ ลองหันไปนั่นแหละฮะ เป็นควันแบบนั้น นั่นแหละครับ
ไปไม่ได้ มันบัง
ฮะ
ตาบัง
อ๋อ นั่นแหละ
ควันไฟสรุปว่าควันไฟ
มันจะเป็นควัน ใช่ไม่ มันจะเป็นควันครับ ซึ่ง
ค่ะ
ความสามารถของมันนั่นเองก็คือ มันจะเป็นควันที่เข้มข้นกว่าปกติครับ ถ้าใครสูบมันเข้าไปแล้วก็
ห้า
โอ้
สี่
มันก็จะแบบหายใจไม่ออกเลยครับ
สาม
อย่าเพิ่งจบครับ
สอง
มันอย่าเพิ่งจบฟังผมก่อน มันก็จะหายใจไม่ออกเลยนะครับ แล้วก็ ก็ประมาณนี้แหละครับ เฮ้ย
เลี้ยงแถว
ลืมไป skill skill หนึ่งของมันนั่นเองนะครับ
ยาวได้แล้ว
ติงเออเลยนะ เออ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ
วับวับ
บ๊ายบาย
โอ้
เลย